เจดีย์หลวงพ่อแสงที่วัดมณีนะทุกคนรู้จักกันดีจ้ะ ลีลาวดีต้นไม้ เมื่อก่อนชื่อ ลั่นทมเนาะไม่ค่อยนิยมปลูกกันนี่มาเปลี่ยนเป็นลีลาวดีสวยงามมากจ้ะ อันนี้ยายพินมารอรับต้นไม้อยู่ที่วัดมณีนะ เห็นศาลหลักเมืองอยู่ใกล้ๆอะจ้ะ อันนี้น้ำแม่น้ำลพบุรีจ้ะ เดี๋ยวนี้แถวบ้านยายพินไม่ค่อยมีหอยแล้วนะหอยหายากนะเพราะว่านกกินหมดจ้ะ นกปากห่างกินหมดอันนี้ต้นไทรยังแล้งตายอะจ้ะ ต้นไทรยังแล้งตายเลยเนาะนกกระจิบ นกกระจิบตัวเล็กๆจ้ะ พาเดินดูเรื่อยๆนะชมวัดเนาะ อากาศมันร้อนมากเลยจ้ะ ดอกคูณ ฝักคูณเนี่ยเขาเอาไปขายกันนะมีราคานะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋ากิโลนึงกี่บาทก็ไม่รู้เห็นเขาซื้อไปส่งขายกันที่ประเทศไต้หวันนะประเทศจีนประเทศไต้หวันเขามารับซื้อไปทำยา ทำอะไรเนาะ ก็ไม่แน่ใจอีกทีนึงจ้ะ นี่ให้ดูเฉยๆ ตัวเมืองลพบุรีจ้ะ ด้านหลังนะ นี่ด้านหลังนี่เป็นตึกเก่านะ ถ้าเพื่อนๆมองข้างหน้านะจะเห็นเป็นในนี้เลยนะเป็น สีสันสวยงามนะแต่ความจริงด้านหลังของถนนจะเป็นตึกเก่าเป็นตึกไม้เป็นบ้านไม้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆมองข้างหน้านะเดินแบบขับรถผ่านข้างหน้าจะเป็นตึกเป็นตัวตึกเป็นปูนสวยงามนะแต่ด้านหลังจะเป็นไม้นะ เห็นไหม เจพินก็เป็นคนมีสาระอยู่นะเนี่ยเจดีย์หลวงพ่อแสงใครอยากได้อะไรก็มาบนขอเอาเนาะ ไป กลับบ้านได้เนาะ คนส่งต้นไม้มาแล้วเดี๋ยวเจพินไปก่อนนะ อันนี้ลูกสาระ สวยจริงดอกสาระ ต้นหนึ่งแพงนะแต่มันมีลูกด้วยนะสาระเนี่ย ความสวยของเขา สวยมาก ชอบจ้ะ